สวัสดีครับผมเดชาชาติสงวนครับแชมป์หมอแคนแห่งประเทศไทยปี 2541 แล้วก็ 2545 ครับ เป็นสมาชิกใน ทีมงานชาวดินนะครับตำแหน่งที่เล่นในวง นะครับก็คือพิณแคนโหวดครับตำแหน่งเครื่องดนตรีอีสานครับ ครับผม Singgle นี้นะครับผมก็ได้รับหน้าที่เป่าแคนแล้วก็เล่นพิณครับผม เพลงนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเพลงที่ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วครับได้ยินหลายๆศิลปินหลายๆท่านได้นำมาร้องไม่ว่าจะเป็น คุณยอดรักหรือพี่เป้าสายันแล้วก็อีกหลายๆท่านแล้วก็ได้มีโอกาส มาร่วมทำ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาแคนแล้วก็พิณดนตรีพื้นบ้านอีสานเนี่ยมาร่วมทำกับ เพื่อน ก็ถือว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากครับผม แนวดนตรีนะครับก็ บ่งบอกคำว่าสไตล์ชาวดินอยู่แล้วครับเพราะว่าพวก เราจะมีแนวทางแล้วก็สไตล์ คำว่าชาวดินเนี่ย แน่นอนครับว่าชาวดินต้องมีเครื่องดนตรีพื้นบ้านประกอบอยู่ในเพลงนั้นเกือบจะเสมอไปฮะ ผมก็อยากฝากถึงคนรุ่นใหม่ว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพลงเก่าที่เคยโด่งดังมาแล้วก็พวกเราก็ได้มีโอกาสได้มาทำใหม่ทำเป็นสไตล์ของพวกเราชาวดินยังไงก็ฝากไว้ด้วยอยากลองให้ฟังดูคนรุ่นใหม่ทำบทเพลงเก่าเนี่ยจะเป็นในออกไป แนวลักษณะไหนลองติดตามดูนะครับฝากไว้ด้วยนะครับบัวตูมบัวบานกับพวกเราชาวดินครับ